ต๊อดปิติ ทายาทสิงห์ประกาศข่าวเศร้าสูญเสีย คุณย่า ตระกูลภิรมย์ภักดี เรียกได้ว่าเป็นอีกคนที่มากความสามารถและไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับต๊อดปิติภิรมย์ภักดี สามีนางเอกอมตะอย่างนุ่นวรนุชภิรมย์ภักดี โดยต๊อดปิติภิรมย์ภักดี นั้นเป็นนักธุรกิจทายาทรุ่นที่สี่ของตระกูลภิรมย์ภักดีผู้ผลิตเบียร์รายแรกของประเทศไทย โดยเป็นที่ทราบกันดีว่าต๊อดปิติก็มีพี่ชายอย่างเต้ภูริศภิรมย์ภักดีเป็นนักธุรกิจ และนักร้องชาวไทยเป็นสมาชิกวงกรุงเทพมาราธอน เต้ภูริศเป็นทายาทคนโตของตระกูลภิรมย์ภักดี ถือเป็นรุ่นที่สี่ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหาร บริษัทบุญรอดเทรดดิ้งจำกัด อีกทั้งยังมีน้องสาวอย่างเตยปรีรติน้องคนสุดท้องของเต้ภูริศและต๊อดปิติ ก่อนอื่นต้องขอแสดงความเสียใจกับต๊อดปิติ เต้ภูริศทายาทสิงห์หลังประกาศข่าวเศร้าเมื่อสูญเสีย คุณย่าตระกูลภิรมย์ภักดีโดยเต้ภูริศได้โพสต์อินสตาแกรมระบุข้อความว่า ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะครับย่า หลับให้สบายนะครับผม ในขณะที่ต๊อดปิติก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่ารักย่าตลอดไปครับ ท่ามกลางคนในวงการบันเทิงและชาวเน็ตที่ต่างเข้ามาแสดงความเสียใจในครั้งนี้อย่างมากมาย